สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ปืนมันแรงยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับให้เรากดเข้าไปที่อันสุดท้ายเลยนะ ตรงเนี้ยตรงใกล้ๆกับตัว save เนี่ย พอกดเข้ามาปุ๊บ เห็นไอ้ข้างบนไหมครับ ที่เขียนว่า300ไอ้ที่เขียนว่า300ให้เปลี่ยนตาม damage เลย อันนี้ damage 300ซึ่งผมจะ damage 1000นี่เป็น damage ที่เยอะ ส่วนจำนวนกระสุนจะเป็น1จะยิงกี่นัดก็ได้ของผมมากสุดก็คือ20เนื่องจากมันจะ lag แล้วก็ให้กดนี่ครับ เห็นตรง x y z ตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้ผมเปิดปิดเนี่ย ให้กดเปิดเอาไว้นะ จะเห็นคำนี้ไหมครับ เนี่ยด้านล่างเขาว่า y z เนี่ยไม่ใช่ y z อันนี้นะ ไม่ใช่ y z อันนี้นะ อันนี้มันเป็นที่ปรับสีครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกสีที่คุณต้องการ กดเข้าไปที่สี คุณจะเอากระสุนสีอะไรก็ได้ แล้วก็กดอันนี้ ว่าสีแดงของผมมันไม่ขึ้นไหมเอ๊ะทำไมสีผมไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะทำไมไม่ขึ้นแค่นี้น่าจะได้แล้ว เสร็จแล้วให้กดเข้ามาที่ข้างบนสุดครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อเลย ของผมจะเป็น MK12 C3 ส่วนหน้าปกของผมก็กดเข้ามาที่ตัว A ครับในตรงนี้เนี่ยตัว LOAD เนี่ยซึ่งผมไม่รู้นะอ่านว่าอะไร ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอก เสร็จแล้วกดเข้าไปที่รูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพของเราเลย ผมก็จะเป็นรูปภาพดวงตาของผมแล้วกัน เสร็จแล้วก็ไปที่โหมดหมู่อาวุธ เสร็จแล้วก็กด save ไปครับ save เนี่ย save ลง แล้วก็กด yes yes ไปเรื่อยๆ อันนี้คือผมกดรัวๆนะ กดแบบมันไม่ได้ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ไง เสร็จแล้ว แล้วก็ออกเลยครับ แค่นี้เลย นี่ผมก็จะมาลองให้ดูสำหรับระดับปืนความแรง งั้นผมเอาใครมาลองดี เอ๊ะทำไมผมไม่มีเจ้าตัวสีแดงนี่ ตัวสีแดงมันถูกเอาออกไปแล้วเหรอ หาตัวสีแดงแป๊บนึงนะครับ ตัวสีแดงหายไปไหน ปีศาจเลสหายไปไหนเนี่ย โอ้วันนี้เขาไม่มา ไม่เป็นไร พอดีผมลืมไหม เอาคนเดียว โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วให้กดเข้าไปที่หมวดอาวุธปืนนะครับ เลื่อนลงมา เอาไม่มีอาวุธนี่หรอ นี่ไงอยู่ในอาวุธนี้ครับ เสร็จแล้วให้กดจิ๊บดึงออกมา แล้วก็ ผมจะลองยิงให้ดูนะ ต้องกดสโลว์ไว้นะ ไม่งั้นคือแหลกอันหน้าไงกระสุนสีเขียว นี่นะครับ ตุ้ม เดี๋ยวผมจะลอง damage ให้ดูนะ อันนี้นะ จะทำให้เขาตัวแข็ง เป็น กดยากโอ้ย ได้ละ ฉันก็กดแช่แข็งเขาไว้ เสร็จแล้วก็ยิงไปด้านหนึ่งนะสโลว์ นั่นคือ damage ครับ damage ที่ปืนนี้ทำได้ นั่นถือว่าแรงมาก แต่มันแรงมากเลยนะสำหรับผม ส่วน cooldown อยู่ที่ 0.5 วิ ถ้าเป็นปกติผมจะเอา cooldown อยู่ที่0นะ ก็เสริมความแรง ให้มันเกลี้ยงครับ เดี๋ยวจะซากเลือดได้เลย แล้วผมก็จะมาสอนวิธีทำลายซากเลือดด้วย เอ๊ะมันเหลือเท้านี่นะ โอเค ให้เราฉีดแบบนี้เลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เอาละหมดเวลาของแกแล้ว อ้าว มันมีเกาะ ไม่ตายกันสินะ มันไม่ตาย ได้ เดี๋ยวเจอ พลังอมตะ ไม่ตายนะใช่ไหมงั้นเจอพลังอมตะหน่อย ไอตัวนี้มีเกาะให้ เจอพลังอมตะสักหน่อย จบ ตายแบบไม่ง่าย พลังอมตะ เดี๋ยวขอดูก่อน ให้เป็นกระสุนนี้มันรับอยู่ไหม เห็นว่าถึกดีนี่ มันไม่ตายเลยเหรอ งั้นลองยิงใต้คอดู เขาบอกว่าจุดอ่อนของไอ้พวกนี้คืออยู่ใต้คอ จึ๊บ เงยคอขึ้น นี่ไง จุดอ่อนมันอยู่ใต้คอ ได้ละ ไป เดี๋ยวเราสวมบทเป็นมนุษย์ยางยืด ไม่สิ ไม่ใช่มนุษย์ยางยืด มนุษย์ของเหลว เหมือนกับไอ้กวางของเหลวอะ มีใครเคยเล่นเกมกวางแสนธรรมดาไหม ประมาณนั่นแหละ เอาเป็นว่าคลิปก็พอแค่นี้ก่อนนะ